สวัสดีเด้อพี่น้อง ป้องปายเอฟซีสุผู้สุคน ลุงป้าอาวอาน้าบ่าวน้าสาวผู้ติดตามฮานอยพี่น้อง มื้อนี้ก็ฮานอย มาต่องวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ฮานอยเดินดีอยู่ มื้อวานนี่ มีแตกเจาะรูดพี่น้อง เข้าไปสี่น้อย แตกเจาะรูด สี่น้อยแตกเจาะรูด มาเบิ่งว่าแตกอยู่น้อยใด เข้าเจาะอยู่น้อยใดเนาะพี่น้องเนาะ ฮานอยมื้อวานนี่ ของวันที่ 5 แล้วพี่น้อง แตกอยู่ไส เจาะอยู่ไสเนาะ มาเบิ่งกัน มื้อวานนี่ก็ถือว่าเดินดีแหละพี่น้อง เก่งมี 6 ได้ 5 มี 6 ได้ 4 นี่ เก่งละพี่น้องเนาะ ได้ 4 หรือได้ 3 วะ ได้ 4 ได้ 3 ได้ 3 พี่น้อง ได้ 3 แตก 1 หลุด 1 พัฒนาได้อยู่ VIP VIP หลุดพี่น้อง ได้ 3 ได้ 3 ได้ครึ่งหนึ่ง แต่ว่ามีแตกมีเจาะเนาะพี่น้อง มีเข้าแตก เมื่อวานนี่วันที่ 5 กันยา 2568 กาชาดหลายมื้อแล้วพี่น้อง บ่เข้า มื้อนี้อาจ มื้ออื่นเช้าอาจสิเข้าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อแลง มื้อแลง มื้อแลงสิเข้าเต็มๆ แล้วมื้อแลงเนาะ กาชาดหยุดไปหลายมื้อแล้ว น้อยกาชาดหลุดไปพี่น้อง กาชาดหลุด แล้วก็มา พิเศษก็หลุดไปนำพี่น้อง พิเศษก็ตามกันไป มาน้อยสามัคคี คู่วิ่ง 8 กับ 3 เด่น 8 รอง 3 เข้า 83 เลยพี่น้อง เข้า 83 83 ตรงๆ พี่น้อง แตก 83 383 ข้ามกันไว้เลย หาบไว้เลยเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวก็มาปกติ วิ่ง คู่วิ่งเด่น 8 รอง 7 เข้า เป็น 87 เป็น 78 พี่น้อง 78 เข้าตัวกลับพี่น้อง เข้าเจาะตัวกลับ แล้วก็มาน้อย VIP หลุดตัวละพี่น้อง หลุดน้อย VIP บัดนี้ ก็มาน้อยพัฒนา เด่น 6 รอง 8 เข้า 6 ละพี่น้อง เข้า 6 ได้ 5 ได้ 6 5 รูด ได้รูด 1 ได้ 2 ได้รูดหนึ่งแตกหนึ่ง เจาะหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะได้สามอย่างเอาพี่น้องบัดนี้มาเบิ่งของวันที่ 6เลยพี่น้องบ่บอกหลายยายห้างเวลาไปหลายแล้ว วันที่6 กันยายน 2568ฮานอย กาชาดจับคู่ 23 23 67 38 วิ่ง 38 วิ่ง38 38วิ่ง38กลม67ล่อง23ล่อง คู่วิ่งเด่น8ล่อง3พิเศษ จับคู่ พิเศษจับคู่49 84 84 97วิ่ง97 97วิ่ง กลม 97 ร่อง 84 ร่อง 49 คู่วิ่งเด่นเจ็ด ร่องเก้า ฮานอยสามัคคี ฮานอยสามัคคี ฮานอยสามัคคีจับคู่ สามัคคีจับคู่ 38 96 34 วิ่ง 96 วิ่ง 96 กลม 96 ร่อง 38 ร่อง 34 วิ่งเด่นเก้า ร่องหก ปกติ จับคู่ 56 34 41 วิ่ง 41 41 วิ่ง กลม 41 รอง 34 รอง 56 คู่วิ่งเด่น 4 รอง 1 VIP จับคู่ 09 96 วิ่ง 09 วิ่ง 09 กลม 09 รอง 96 คู่วิ่งเด่น 9 รอง 0 น้อยพัฒนา พัฒนา จับคู่ 56 23 วิ่ง 23 วิ่ง 23 กลม 23 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 2 แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปลุ้นโชคกันมื้อแลงพี่น้อง ฮานอยวันที่ 6 กันยา 2568 จับคู่ กาชาดจับคู่ 23 67 38 วิ่ง 38 กลม 38 ร่อง 23 ร่อง 67 คู่วิ่งเด่น 8 ร่อง 3 พิเศษ 49 84 97 วิ่ง 97 กลม 97 ร่อง 49 ร่อง 84 คู่วิ่งเด่น 7 ร่อง 9 น้อยสามัคคี 38 96 34 วิ่ง 96 กลม 96 ร่อง 38 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 6 ปกติ 6 56 34 41 วิ่ง 41 กลม 41 ร่อง 56 ร่อง 34 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 1 VIP 09 96 วิ่ง 09 กลม 09 ร่อง 96 คู่วิ่งเด่น 9 ร่อง 0 น้อยพัฒนา 56 23 วิ่ง 23 กลม 23 ร่อง 56 คู่วิ่งเด่น 3 ร่อง 2 เอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภกันสุผู้สุคนเด้อ เงินให้นองทองให้ไหล บ่เก็บว่าจนพี่น้อง ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันบัดนี้ก็วันที่ 7 เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี